ความเชื่อในเรื่องพญานาคหรือนาคราช ปรากฏทั้งในอินเดีย ไทย และทั่วไปในดินแดนอุษาคเนย์หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับศาสนาคือพราหมณ์ฮินดูและศาสนาพุทธ ความเชื่อเรื่องนาคของแต่ละศาสนาเป็นอย่างไร และนาคในความเชื่อของไทยมีที่มาจากไหน มาติดตามหาความเชื่อนี้ด้วยกัน นาคตามความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูเป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งเทพ มีพลังอำนาจวิเศษ รูปลักษณ์ของนาคเป็นมนุษย์กึ่งมนุษย์กึ่งนาค หรือเป็นลักษณะนาคทั้งหมด นาคอาศัยอยู่ในโลกบาดาล ซึ่งเต็มไปด้วยอัญมณี ทองคำ และสมบัติทางโลกอื่นๆ นาคมีความเกี่ยวพันกับน้ำ เช่น แม่น้ำ ทะเลสาบ ทะเล หรือแม้แต่บ่อน้ำ และถือว่าเป็นผู้พิทักษ์สมบัติ และในตำนานฮินดู นาคซึ่งลอยประทับรอบพระศอของพระศิวะ ได้มาเป็นเชือกสำหรับในการกวนน้ำในเกษียรสมุทร พระวิษณุนั้นดั้งเดิมแล้วมีการสร้างรูปเคารพในรูปลักษณะที่ทรงมีนาคเสสะประทับปกคลุม หรือประทับนอนบนนาคเสสะ แต่ปฏิมานวิทยานี้ในองค์เทพอื่นๆก็ปรากฏเช่นกัน อาทิในพระคเนศซึ่งปรากฏนาคในหลายลักษณะ ทั้งประทับคล้องพระศอของพระคเนศใช้เป็นด้ายศักดิ์สิทธิ์ ประทับคล้องพระวรกายของพระคเนศหรือเป็นบัลลังก์ให้พระคเนศประทับ ส่วนพระศิวะมักปรากฏรูปเคารพพร้อมนาคในลักษณะคล้ายมาลัยเช่นกัน ในทางศาสนาพุทธ นาคในศาสนาพุทธปรากฏในรูปของงูขนาดใหญ่ บางตนมีพลังวิเศษแปลงกายเป็นรูปมนุษย์ได้ เชื่อว่านาคอาศัยอยู่ในบาดาล เช่นเดียวกันกับเทวดาบางส่วน และอาศัยในส่วนต่างๆของโลกมนุษย์ บางส่วนอาศัยในน้ำ เช่น ลำธาร แม่น้ำ ทะเล มหาสมุทร และบางส่วนอาศัยบนบก เช่น ในถ้ำ นาคเป็นบริวารของท้าววิรุฬปักษ์ หนึ่งในโลกบาลผู้พิทักษ์ทิศตะวันตก นาคต่างๆ ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์บนเขาพระสุเมรุ เพื่อปกป้องชั้นดาวดึงส์จากอสูร นาคในศาสนาพุทธที่รู้จักกันคือ นาคมุจลิน ซึ่งปรากฏในมุจลินทสูตรว่า ระหว่างที่พระพุทธเจ้าเสวยวิมุตติสุข เกิดฝนฟ้าคะนองรุนแรง พญามุจลินจึงได้ขดรอบพระพุทธองค์ แล้วแผ่พังพานปกพระเศียรของพระพุทธเจ้า เพื่อมิให้ทรงต้องฝน หลังจากฝนหยุด พญามุจลินได้คลายขดออก และแปลงกายเป็นชายหนุ่ม ยืนพนมมือถวายความเคารพอยู่เฉพาะพระพักตร์ นาคของไทย ในความเชื่อของวัฒนธรรมไทยลาว มีการนับถือนาคในลักษณะเป็นเทพแห่งน้ำ และมีความเชื่อว่าในแม่น้ำโขงนั้นมีนาคอาศัยอยู่ ตามตำนานสัตว์จำพวกงู แมงป่อง ตะขาบ คางคก มีพิษ จากพิษที่นาคได้คายทิ้งไว้ นอกจากนี้ในความเชื่อของไทยได้เชื่อมโยงกับศาสนาพุทธ ในเรื่องกำเนิดของพญานาคที่มีหลายลักษณะ ซึ่งตามที่ปรากฏในแนวของพระพุทธศาสนามี4ลักษณะ คือแบบโอปปาติกะ เกิดแล้วโตทันที แบบสังเสทชะ เกิดจากเหงื่อไคลสิ่งหมักหมม แบบชลาพุชชะ เกิดจากครรภ์ และแบบอัณฑชะ เกิดจากฟองไข่ และตระกูลของนาคแบ่งเป็น4ตระกูลใหญ่คือ ตระกูลวิรุณปักษ์ พญานาคตระกูลสีทอง ตระกูลเอราปถะ พญานาคตระกูลสีเขียว ตระกูลฉัพพยาปุตตะ พญานาคตระกูลสีลุง ตระกูลกันหาโคตมะ พญานาคตระกูลสีดำ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อกันว่า แม่น้ำโขงเกิดจากการถลายตัวของพญานาคสองตน จึงเกิดเป็นแม่น้ำโขงและแม่น้ำน่าน และยังมีตำนานกล่าวถึงบั้งไฟพญานาคว่าในวันออกพรรษา หรือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พญานาคแม่น้ำโขงต่างชื่นชมยินดี จึงทำบั้งไฟถวายการเสด็จกลับมาของพระพุทธเจ้า จนกลายเป็นประเพณีทุกปี นาคในความเชื่อของไทยอยู่ในฐานะเทพแห่งน้ำ เพราะนาคเป็นสัญลักษณ์ของน้ำ จึงปรากฏความเชื่อเรื่องนาคที่เกี่ยวกับน้ำ เช่น ในตำนานสิงหนวัตรกล่าวถึงพญานาคแปลงกายมาช่วยชี้ที่ตั้งเมืองใหม่ พอตกกลางคืนก็ขึ้นมาสร้างคูเมืองสี่ด้าน เป็นเมืองนาคพันธ์สิงหนวัตร ต่อมาเมื่อยกทัพปราบเมืองอื่นได้ และรวมดินแดนเข้าด้วยกัน จึงเปลี่ยนเป็นแคว้นโยนกนาคราช นอกจากนี้ยังปรากฏความเชื่อเรื่องนาคในคำเสี่ยงทายปริมาณของน้ำและฝนที่จะตกในแต่ละปีว่า นาคไหน้ำ จะปรากฏให้เห็นเด่นชัดที่สุดคือในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ในวันพืชมงคลของแต่ละปี นอกจากนี้ที่ปรากฏในตำนานแล้ว นาคในงานศิลปะในประติมากรรมไทยและลาว มักจะเห็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับนาคในเสมอ เช่นที่พบในการสร้างนาคสะดุ้ง ที่ทอดลำตัวยาวตามบันได นาคลำยอง ซึ่งเป็นป้านลมหลังคาโบสถ์ที่ต่อเชื่อมกับนาคสะดุ้ง นาคเบือน นาคจำลอง นาคทัน หรือคันทวยรูปพญานาค หรือแม้แต่ในเรือโขน เรือของพระที่นั่งอนันตนาคราช และเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ ในกระบวนเรือกระบวนพยุหยาตราชลมาศเป็นต้น และในวันนี้จะพาไปตามรอยความเชื่อแห่งความศรัทธาต่อตำนานพญานาค ที่เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและมีความศักดิ์สิทธิ์ที่มีนักท่องเที่ยวมากราบไหว้กันเพื่อเป็นสิริมงคล 3 แห่งก็คือ 1. คำชะโนด จังหวัดอุดรธานี คำชะโนด สถานที่เลื่อมใสของชาวบ้านในจังหวัดอุดรธานีและใกล้เคียง เชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของพญานาคและเป็นทางเชื่อมต่อเมืองบาดาล ปกครองรักษาโดยพญานาคปู่ศรีสุทโธ และองค์แม่ปทุมมานาคราชเทวี และปกคลุมด้วยผืนป่าคำชะโนดขนาดใหญ่อยู่ทั่วบริเวณ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านมักจะมาตักน้ำกลับไปสักการะ เพราะเชื่อกันว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิต ที่ตั้ง วัดสิริสุทโธ คำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี 2. พญาศรีสัตตนาคราช จังหวัดนครพนม องค์พญาศรีสัตตนาคราช รูปปั้นพญานาคขดหางมี7เศียร พ่นน้ำได้ หล่อด้วยทองเหลือง ขนาดความกว้างรวม 4.49 เมตร สูง 10.90 เมตร มีความสูงจากฐาน 16.29 เมตร เศียรพญานาคหันไปทางทิศเหนือ หางชี้ไปทางแม่น้ำโขง ทุกวันในเวลาพลบค่ำ จะมีการเปิดไฟประดับรอบองค์พญาศรีสัตตนาคราช และบริเวณใกล้เคียงคือลานพนมนาคา เป็นลานคอนกรีตกว้างโล่ง เหมาะสำหรับการชมทัศนียภาพของแม่น้ำโขง ที่ตั้ง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม 3. ศาลปู่พญานาคราช จังหวัดมุกดาหาร ตั้งอยู่ที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 มุกดาหาร สะหวันนะเขต สร้างเพื่อบวงสรวงองค์พญานาคในช่วงที่กำลังก่อสร้างสะพานแห่งนี้ โดยมีลักษณะเป็นรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่พันรอบเสา หันออกสู่แม่น้ำโขง อีกทั้งใกล้ๆกันยังเป็นรูปปั้นย่านาคน้อย รวมไปถึงรูปปั้นพญานาคพ่นน้ำอีกด้วย ซึ่งผู้คนนิยมเดินทางมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล และขอให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ที่ตั้ง บ้านสงเปือย ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร 3 สถานที่ตามรอยพญานาคที่แนะนำนี้เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น ความเชื่อเรื่องพญานาคเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใครที่ไปสักการะแล้วสบายใจ ก็ลองไปตามรอยสักการะขอพรกันได้ แต่ถึงอย่างไรสุดท้ายชีวิตจะเป็นไปในทางไหนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งสิ้น
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ของเราด้วยนะครับ